สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามากินแกงกันนะครับ แต่ไม่ใช่แกงแบบนี้นะ แกงบูด
ไหนแกงบูดคืออะไรแกงบูดอ่ะอ๋อนี่แกงผักบูดผักเน่าหูผักเขียว
ยายกินแกง น้ำลายยายไหลย้อย
อย่าว่าแต่น้ำลายยายดูฟันยายดิ
โอ้โห สงสัยกินข้าวโพดเยอะ
โอ้โหโอ้ไม่เฮ้ย
เอา โดนเล่นสักแล้ว
เมื่อกี้ผมเห็นขนจมูกคุณยายด้วยนะเมื่อกี้ขนจมูกยายโผล่ออกมาด้วยแลบแป๊บแลบแป๊บด้วยทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยตรงนู้น
<laughs>
โอเคเราจะต้องหนีออกจากที่นี่ครับทุกคนไปก่อนที่คุณยาย
จะบอกว่ายายเอาเหรียญมาขูดฟันก็เลยเหลืองขนาดนั้นอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ก่อนที่ยายจะให้กินแกงบูดแกงผักบูดนะครับ
ขอก่อนเงินกัน
โอเคตอนนี้เราออกทางไหนเนี่ย
ของฟรี หนูไปทางไหนอะ
หนูเขาบอกใบ้นี่น่าจะไปทางนี้เนี่ยท่อแอร์เนี่ยแหละโอเค เฮ้ย เดี๋ยวอย่าไปใกล้มัน ตัวอะไรอ่ะอันนี้เวอร์
อ๋อคิดว่ามันงับหัวกีตาร์
<laughs> ไม่ใช่อันนี้ยายเวอร์ชั่นไหนเนี่ย
อ๋อเวอร์ชันสไปเดอร์แมน
เหมือนสไปเดอร์แมนเหมือนกันนะไต่ตึกเหรอยาย
สวัสดี
เฮ้ยยายทำอะไรอยู่ข้างนอกอะ
เดี๋ยวนะยายฝาแฝด
น่าจะมีฝาแฝดว่ะ
ฝาแฝดสามเลยน่ะ
แฝดสามโอเคเราต้องเอ้ยไม่ใช่ออกทางนี้ประตูเขาปิดไว้อยู่นี่หรือเปล่าโอเค
ทำ อุ๊ย
ปีนโซฟาปีนโซฟา โอเคอ้าว
ระหว่างทางเหรียญคุณปู่หรือเปล่า
เหรียญโอ้โหอย่าว่าแต่เหรียญคุณปู่เลยครับ
อ๋อ
เหรียญคุณยายหรือเปล่าผมคิดว่าโอเคเราต้องออกทางนี้กีตาร์
เนี่ย ยายเอาสีไปทาฟัน
อ๋อที่ฟันเหลืองเพราะว่ายายเอาอันนี้ไป <laughs> เฮ้ยระวังตก
แล้วก็
ระวังตกนะ
กระโดด
อุ้ยกระโดดไม่พ้นทุกคน
อุ้ยของ
เฮ้ยอะไรอ่ะแผ่นดินไหว
นี่คือแผ่นดินไทยพ่อผู้อยู่พวกกูตายที่ตรงนี้ยืนยันตนประทัด
ผมบอกว่าแผ่นดินไหวไม่ใช่แผ่นดินไทย
อ๋อ
คุณเข้าใจผิดแล้วเฮ้ยอันนี้คุณต้องทรงตัวดีๆนะเพราะไม่อย่างนั้นคุณตกน้ำแน่ค่อยๆไปกีตาร์
มันน้ำหรือท่อเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยเดินดีๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้วน้องชายเฮ้ยไม้ เอาไม้หักแล้วนะไม้หักแล้วนะเฮ้ยแต่มันมีแท่งอะไรอยู่ข้างล่างอยู่นั่นน่ะ โอเคไปกันต่อ
นี่คือ
กระโดดไปเพื่อนเร็ว
สีเต็มเลยแฮม อันนี้คืออะไรน่ะ
สีเหลืองๆนี่คืออะไรอ่ะ ใครเข้าห้องน้ำไม่ทันหรือเปล่า
แล้วมันคืออะไรล่ะ
<laughs> โอ้ยไม่รู้เหมือนกันนะดิเฮ้ยอันนี้เรามาถึงห้องน้ำเป็ดเฮ้ยเขาให้เรากดเป็ดทำไมอ่ะ เฮ้ยตรงนู้นดูเป็ดเต็มเลยดูดิ เฮ้ยเป็ดแน่นเลย โอเคส่งเป็ดตัวเล็กไป เอ้าอ๋อมันจะช่วยเปิดประตูให้เราครับทุกคน แล้วนี่คืออะไรอ่ะอย่าบอกอันนั้นคือ ลูกของยายเหรอตัวตลกอ่ะ
ไม่ใช่คนละเกมที่เราเล่นไปแล้วหลายวันที่แล้วไง
อ๋อมันเขาเรียกว่าบริษัทเดียวกันใช่ไหม
ไปเล่นน้ำดีกว่าเล่นน้ำดีกว่าให้เล่นน้ำดีกว่า
ไม่เอาเดี๋ยวไม่สบาย
อ๋อ
โอเคทุกคนข้างหน้าคือเลเซอร์คุณอาจจะต้องกดเหรอ เอาดีเอ้าไม่ต้องกดเลย โอเคกระโดดผ่านเลเซอร์ไปแบบง่ายดายเลยครับทุกคนนะ
แฮมแมปนะครับ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย มีสัญญาณเตือน เอาดี
มันมากเลยอ่ะ
ไปเลยไปดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นตามลูกศรไปไหม เดี๋ยว เสียงเหมือนยาย ยายมา ยายเหลืองยายแค่ฟันเหลืองเคืองยายเหรอเร็วๆ เฮ้ยดูดิ ไหนอะโอ้ยายไปแล้ว โอเคทุกคนเขาต้องกดเมื่อกี้ผมเห็นปุ่มอะไรไม่รู้กดดูดิ
ยาย โอ้
เปิด กดดูดิกด F F F โอเค อ๋อ อุ้ยเดี๋ยว ยาย
ยายจะแข่งรถกับผมคนเตี้ยเหรอ
เฮ้ยโหยายไปก่อนเอ้า
อ้าว
เฮ้ยจะแข่งรถซะหน่อยปรากฏว่ายายรถเป็นไง รถระเบิด
สรุปได้ไปโรงพยาบาลแทนขับรถนะครับ ได้ไปโรงพยาบาลแทน
โอเคตอนนี้ขับเราขับไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเกือบ
ถ้าขับไปเที่ยว
ขับไปเที่ยวเฮ้ยเมื่อกี้เกือบร่วงเหมือนกันนะเอาดี โอเคทุกคนตอนนี้เราน่าจะโอ้โหใกล้ถึงหรือยัง
ยาย
ยายตามมาเปล่าวะกีตาร์
ไม่ตามเลย
โอเคยายน่าจะเข้าโรงพยาบาลแล้วรถโรงพยาบาลมารอรับแล้ว เลี้ยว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 ข้างหน้าถึงแล้วไป
รอยายดีกว่ายาย
ยายไม่มาแล้วยายไปโรงพยาบาลเอาดีถ้ายายวิ่งมานี่ปาวิ่งแล้วนะ โอเคตอนนี้เรามาอยู่ตรงไหนแล้วโอ้ย
อุ๊ยเอา
โอ้ย ขับมาอยู่ดีๆ
ระเบิด
รถระเบิดเฉยข้างล่างคืออะไรอ่ะ คืออะไรหรอ อย่าตกลงไปอ้าว
เอา
เอ้าล่วงลงมาที่ไหนเนี่ย
เก็บเงินก่อน
เฮ้ยตกลงมาเฉยเลยผมคิดว่าจะหนีออกไปได้แล้ว เฮ้ยกินเอามาไฟดูดไฟดูดไฟดูดโอ้โห ทุกคนตอนนี้ไฟมันดูดนะเนี่ยระวังนะมันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นถ้าไฟดูดนี่ตายได้เลยนะ คือเขาให้ทำอะไรเฮ้ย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 ใจเย็นอย่าดูดบ่อยลูกพี่ โอเคไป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 
ระหว่างทาง
เฮ้ย
เงินใครก็ไม่รู้นะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงฟ้าผ่า
เสียงฟ้าผ่าเหรออุ้ยนี่ควันระเบิดเลย อย่าเข้าไปไฟ ไฟดูด โอเคทุกคนตอนนี้เราต้องไต่ท่อนะครับ
ทุเรียนรออยู่ข้างล่างเต็มเลย
ไหน
เนี่ยทุเรียน
มันไม่ใช่แล้วไม่ใช่ทุเรียนมันคือหนามนะครับทุกคน
หนามทุเรียน
มันอาจจะตำดากได้นะตำตูดได้นะครับทุกคนนะ
เฮ้ย
เฮ้ยระวัง
เดี๋ยวโดน
โดนไล่โดนไล่โดนไล่
จะโดนแบนหรอก
โดนแบนเรื่อง
เขาพูดอย่างนี้แหละ
เฮ้ยตรงนี้มันมีอะไรอะข้างหน้าเรากีตาร์
ไฟ อ๋อพี่เอสไฟเยอร์
พี่เต้เอ็กเซนไฟอ้าวทำไมคนนั้นเขาเดินได้เฉยเลยอะ
อ๋อสงสัยเขาไปกดปุ่มแล้ว
เรา เราเดินได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอะอ๋อนี่เปล่า โอเคกีตาร์ต้องขึ้นไปปิดก่อนเร็ว
แล้วทำไมเราไม่กระโดด
ผมว่ากระโดดไม่พ้นคิดว่า
ลองดูไหม
เพราะไฟมันแรงมันร้อนเชื่อผมดิ โอเคอันนี้ต้องกดโอเคต้องมี3อันนู่นน่ะนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยอ่ะตรงนี้ตรงนี้ก่อนตรงนี้ ทุกคนปิดวาล์วก่อนนะไฟมันจะได้หยุดพุ่ง
กีตาร์ขอแบบขอ hack map ได้ไหม
คิดว่าแฮกได้เหรอ คิดว่าคุณแฮกได้เหรอ
แน่นอนอยู่
ผมว่าคุณแฮกไม่ได้หรอกเฮ้ยเอาดี เฮ้ยกีตาร์แฮก map
ก็แค่เนี้ย ก็แค่เนี้ย
เอาเรื่องนะทุกคนกีตาร์ hack map ว่ะคือแบบไม่ต้องไปปิดเลยใช่ไหม
บอกแล้วเชื่อตาตาเรียนมาก่อนแบงค์
<laughs> เชื่อตาเรียนมาก่อนแบงค์เฮ้ย
ให้มิตาถลนงั้นนะ
เฮ้ยมันทำไมมันมีลูกอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
กลัวจังหนีด้วยเดี๋ยวฝัน
โอเคเดี๋ยวฝันร้ายใช่ไหม
โอ๊ยโอ๊ย
ข้างหน้าคืออะไรอ่ะ
ทำไมตามองไม่เห็นอะไรเลยอะ
มันก็หันหน้าไปดิเฮ้ย หุยระวัง กับดักหนู
ทำไมพอเยอะตายแล้วทำไมแบบพอมันไม่เหลือผมแล้วทำไมพอต้ามองหน้าตัวเองแล้วทำไมมันแบบเหมือนผู้หญิงจังเลยอะ
ทุกคนใครงงมั่งกีตาร์พูดอะไรงงมากโอเค
เจ้างงตัวเองเหมือนกัน
โอเคตอนนี้เราต้องข้ามน้ำข้ามทะเลอุ้ย เมื่อกี้เกือบถึงอ่ะ
โดนน้ำนิดเดียวตุย
น้ำทำไมโดนไม่ได้เหรอห้ามโดนเหรอครับ
สึนามิ
สึนามิเหรอหุยตรงนี้มีค้อนด้วยเอาไปทุบยายได้ไหมล่ะ ไม่ได้ไม่ได้รุนแรงรุนแรงโอเค
ค้อนใหญ่ ค้อนใหญ่ขนาดนี้
ไปไหนต่อล่ะกีตาร์ตรงเนี้ย
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวเที่ยวไหนล่ะ
มุกเลย
นี่เขาให้ขึ้นทางนี้โอเคทุกคน
อ๋อ แล้วก็หาที่ขึ้นอยู่
ปีนกล่องไม้ปีนกล่องไม้เฮ้ยเขาให้กดปุ่มอะไรอ่ะ โอ้โห ระเบิดเลยอ่ะ <laughs> จะลงมาทำไม ทำไมไม่ข้ามไปเล่า
เอากีตาร์ไม่ดูค่ะ
โอเคโอเคกระโดดดีๆระวังพื้นไม้โอเคกระโดดไปสวย เฮ้ยทางออกแล้วเขียวๆนะ
แมว
เฮ้ยโอ้ ลูกอะไรอะเมื่อกี้
ลูกอุนจิ
เฮ้ยดูระหว่างทางดิทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลูกหินยักษ์นี่ว่า
สวัสดีจ้า
ไปไปไปเร็ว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 เฮ้ยแล้วดูระหว่างทางดิข้างทางอ่ะมันมีตัวอะไรโดนแบบติดไว้กับผนังด้วย
เก็บเหรียญกัน
โอ้ยเก็บเหรียญไปยังไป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 เร็วดิเร็วข้ามไปเร็ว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 อีกเร็วอีกเร็วอีกโอ้ เตรียมตัวเตรียมตัวไม่ต้องห่วงเก็บเหรียญเหรียญไม่รู้ว่าไปทำอะไร ไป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 เร็วเร็วกีตาร์ ไวกว่านี้ โอเค
จะเองไม่ใครไหม
เดี๋ยวปรากฏมันพุ่งมาทางนี้นะเฮ้ยอันนี้เขาให้เราขึ้นไปเหรอเป็นพัดลมยักษ์ว่ะทุกคน
อ้าวทำไมเขาไม่ทำงานอ้าว
นี่ไงรอเรามาอยู่โอ้โห
โอ้
เลเซอร์อีกแล้ว ระวังให้ดีเฮ้ยเอ้า เฮ้ยอยู่ตรงนี้ก็รอดเหรอ เอาดี เฮ้ยรอดรอดรอดทุกคนโอเคไปทางนั้นเปล่าไปทางนั้นเปล่าบังคับไป เอออย่างนั้นเลย ถูกต้องเราอยู่ที่ไหนแล้วนี่ เอ๊ะ
ยาย
ทางข้างหน้า
ยายกิน ยายกินอ้วกของตัวเอง
อันนี้คือแกงบูดหรือเปล่า
แกงกะหรี่
แกงกะหรี่แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ เออเฮ้ยระวังมีกับดักอันนี้คือแครอทเหรอ อันนี้อ้าว
เอา
ห้ามโดนแครอทด้วย
ทำไมอ่ะแครอทมันเป็นไรอ่ะ
มันไม่รู้เหมือนกันอาจจะแบบแครอทบูดหรือเปล่าระวังระวังเฮ้ยเราเอาดีต้องกระโดดตรงนี้กีตาร์เอาดิโอ้โหตรงนี้ดู
บูด ยายใส่วาซาบิเข้าไป โดนทีเดียวตุย
<laughs> ไม่ใช่วาซาบิโอเคเฮ้ยอันนี้คืออะไรใครรู้บ้าง
นี่ วาซาบิสีเขียว มะเขือเทศ
เอาแล้วทำไมไม่โดดให้พ้นเล่า
<laughs> ก็มันเอียงอ่ะเอา
โอเคโอเคโอเคต้องตั้งจังหวะดีๆนะจับจังหวะปึ๊บไประวัง
เดี๋ยวนะ
ทำไมอ่ะ
ตรงนี้มันมีช่องกว่า
เฮ้ยอย่าบอกว่าต้า hack map เอาดี
อ๋อมขึ้นไม่ได้
เฮ้ย
ถ้าขึ้นได้ก็แฮงแมปดิ
มันจะ hack ได้ตลอดอุ้ยเดี๋ยวผมช่วยนี้
ไม่
มา มันนานแล้วคุณอ่ะขอผมเล่นมั่งดิคุณแบ่งผมมั่งโอเคผมจะกระโดดแบบ
ใช้ Robux ได้ไหม
นี่เป็นไง step แบงค์คลองห้า
ใช้ step แบงค์มะเขือเทศ
นี่ แบงค์มะเขือเทศแบงค์มะเขือเทศยักษ์โอเค เฮ้ยตรงนี้มันคืออะไร
มันคือที่ก่อสร้าง
น่าจะสร้างไม่เสร็จใช่ไหมเพราะนั้นเราต้อง อุ้ยมีไอซ์ด้วยทุกคน
เออ
มาเพื่อยาย
เออ
มาเพื่อคิดว่าจะตกใจเหรอกี้ตกใจไหม
<laughs> เขาต้องในใจนิดหนึ่ง
อ๋อสะดุ้งในใจนิดนึง
แบบ
เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ยขา
ข้างหน้าคืออะไรเฮ้ยเขามีให้ขี่เรือด้วยเหรอ
กวางขี่กวางขี่ไปกลางขี่กลางขี่เดินมา
เฮ้ย ไม่ใช่อันนั้นมันกวางขาวกวางเขาเฮ้ยขึ้นเรือเลย
ว่ายน้ำเลย
เขามีเรือจะไปว่ายน้ำอีก เดี๋ยว มีอะไรโผล่มาเด้อ โอเคข้ามน้ำโอ้โห เรือระเบิดอีก โอเคข้างหน้าคืออะไรอะกีตาร์เฮ้ยอะมีเพนอะไรเนี่ย ปลาโลมาเหรอเฮ้ยน่าจะเสีย Robux แน่
ขอไปเล่นน้ำก่อน
ไม่ได้เดี๋ยวจมน้ำคุณว่ายน้ำเป็นเหรอ
อ๋อ เป็น
โอเคไปดิไปเลยทุกคนปล่อยให้กีตาร์จมน้ำไปเลยครับ ไป <laughs> อยู่ดีก็จะไปทำไมโอเคนี่ต้องไปต่อทุกคนเร็วเราจะได้หนีออกจากที่นี่นะครับไปสไลด์ไป
เสียวอ่ะเสียว
ไปเลยไปเลยไม่ต้องกลัวเฮ้ย เอ้า อยู่ในลูกบอลเฉย
อ้าว เฮ้ยลูกบอลแตก
เฮ้ยเมื่อกี้มันมีลูกบอลมาห่อตัวเราไว้อะทุกคน เอ้ยโอเคเฮ้ยข้างหน้าอะไรอะระเบิดอีกแล้วกีตาร์ เตรียมเลยโอ้ยเฮ้ยน้ำยาอะไรอะ
น้ำยาสปีด
อ้าวแล้วทำไมไม่เก็บอะ
ลองดูกัน
เฮ้ยโอ้ต้องขึ้นใหม่เลยอะ
มันเสีย Robux
ไม่เสียเมื่อกี้มันต้องกิน จริงๆ เนี่ยทุกคนเขาให้กินต้องกินอันนี้ด้วยนะ
มันเสีย
เหมือนกับว่า
Robux มัน
ตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่าเสีย Robux จริงด้วยเออว่ะผมก็คิดว่างั้นแหละ
จะทำไป
ระวังสนิมโอเค
จะทำไปเพื่อ
ก็ไม่รู้ โอ้โหหนามเสียบตูดอีกแล้วระวัง ระวังให้ดี คือเราต้องจับจังหวะที่หนามมันหายโอเค
เนี่ย
เอาอะไรอ่ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้หนีออกมาได้ข้างนอกแล้วระวังให้ดีโอ้โหตรงนี้พื้นที่ก่อสร้าง
เอ้ย
หุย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 มันร่วงด้วยอ้าว อ้าว อ้าว โอเคมาใหม่ตกใจรีบไปนะ
เหมือนจะสะดุ้ง
โอเคถ้ามาเรารีบเลย ปั๊บโอ้โหโอเค
โอ๊ย เมื่อกี้จะสอบคอมมานะ
กระโด ดในเกมด้วยเฮ้ยเปิดตู้เสื้อผ้าดูดิมีอะไรอ่ะ เอ๊ะเขาให้เปิดตู้เสื้อผ้าดูนี่เปิดตู้เสื้อผ้าก่อน F F โอเค เอาแล้วไม่กดให้เสร็จเรา โอเคนั่นแหละเลื่อนโอเคโอ้โหพื้นที่ก่อสร้างอันตรายนะครับเด็กห้ามเข้ารีบไปเร็วรีบไป
ดูที่สูงเลยโอ้โห
สูงคือมองไม่เห็นพื้นข้างล่างเลยอ่ะ
สูงยันพระเจ้าอยู่ข้าง
เฮ้ย ยายเหรอ
ยายกินน้ำลายน้ำลายยายไหลย้อย
<laughs> ยายไม่ได้กินลำไยตอนเนี้ยยายเราจะเล่นกีตาร์แล้ว โอ้ยาย ยายปล่อยผมไป
เฮ้ยวาซาบิ
<laughs> ยายถอยมาถอยมาเร็วถอยมาเร็ว
สู้กับยายมา
เออมาดิ ยายจะมาบังคับให้หลานกินแกงผักบูดได้ไง เอาไป โอเค โอเคสวยหลบด้วยยิงไปด้วย สวยอุ้ยขาดไปข้างนึงแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ <laughs> เสียงยายเหรอ โอเค กีเร็วอุ้ย ยายลาก่อน
เอา
อุ้ย ยายยังไม่ตายอีกเหรอ ร้องเหมือนหมา
ไปดูยายดูดิ
ไปดูดิ ยาย เอ้า เฮ้ย
ยายตาย
ตายเหรอกระโดดล่มไปแล้วเมื่อกี้
สรุปล่มขาด
<laughs> เฮ้ยอันนี้
ตัวหนักเกิน
เขาให้ขึ้นบันไดเหรอ
ใครขึ้น
โอเค เฮ้ยเราขับเฮลิคอปเตอร์ไปแล้ว
ใครขับให้อ่ะ
ลาก่อนนะยาย
ที
โอเคเฮ้ยน่าจะรอดจากยายแล้วทุกคน
เขาค่ะ
ขับรถเลยขับรถเลย
อันนี้ใช่มาริโอไหมอ่ะ
ไม่ใช่มาริโอ
ตื้อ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 
เฮ้ยข้างหน้าคืออะไรอะกี้
เฮ้ยโอ๊ยชน
เขาให้ขับชนอะไรอะประตูเปล่า ไปดูดิ อะไรอะสีน้ำตาลอะ ต้องชนด้วยเปล่าไม่แน่ใจนะ
ดี
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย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 รถหมุนว่ะรถหมุนรถหมุน
มาริโอ
ไป ไปไหนต่อหนีได้เอ้า
ไปเที่ยว เสร็จจบแล้ว
จบยังเอาดี ไหนดูดิ
ตัว
จบแล้วเหรอ เอาดีทุกคนจบปะนี่
จบแล้ว
เดี๋ยวทำไมมีทางอื่นอีกอะ ทางนี้ไปไหนล่ะ อ๋อมีให้เก็บเหรียญโอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์กดทุกอย่างเลยแค่อย่าแบนช่องนี้ก็พอ
โอเคยายใครจะกินก็กินไปเถอะลาก่อนนะทุกคน
บ๊ายบายยายกินเองไงฟันเหลืองขนาดนั้นน่ะ
<laughs>